ชื่อปฏิญาณ พันธดำรงนะครับ เป็นประธานในกลุ่มออมทรัพย์บ้านห้วยทรายขาวด้วยนะครับเนาะตอนนี้สมาชิกของผมเขาก็มีประมาณอยู่ หกสิบแปด คนนะครับเนาะก็ ในกลุ่มนี้ก็ออมด้วยกันตั้งแต่ปีเริ่มต้นก็ประมาณปีห้าห้านะครับเนาะจนถึงปัจจุบันนี้ สวัสดีครับ ผมขอแนะนำตัวเองนะครับผมชื่อปฏิญาณ พันธดำรงนะครับ ตอนนี้เป็นผู้นำชุมชนบ้านห้วยทรายขาวแล้วก็เป็นกลุ่มเป็น ประธานในกลุ่มออมทรัพย์บ้านห้วยทรายขาวด้วยนะครับเนาะ ตอนนี้สมาชิกของผมเขาก็มีประมาณอยู่ หกสิบแปด คนนะครับเนาะก็ ในกลุ่มนี้ก็ออมด้วยกันตั้งแต่ปีเริ่มต้นก็ประมาณปีห้าห้านะครับเนาะจนถึงปัจจุบันนี้ จากจุดเล็กๆนะครับเนาะจากในกลุ่มสมาชิกก็เป็น ผู้เชื่อเนาะใน ผู้หญิงฝ่ายสตรีเนาะก็มี พี่แสงเป็นผู้นำนะครับเนาะในการ ตั้งกลุ่มออมทรัพย์ในจุดนั้นนะครับเนาะแล้วก็เราจะออมกันอาทิตย์ละยี่สิบบาทต่อครั้งเนาะ พอออมไปสักเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วมีความสนมีผู้อื่นที่สนใจเนาะว่าเอ๊ะ มันเป็นจุดประกายว่า กลุ่มสตรีพวกนี้เขาทำอะไรกันทำไมตั้งเป็นกลุ่มได้เออแล้วก็มีคนข้างนอกหรือว่าคนในหมู่บ้านนั่นแหละครับเนาะไม่ได้มาจากที่ไหนเนาะก็เห็นว่าเออการออมมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็มันเป็นเงินเอ่อ ในกลุ่มมันสามารถช่วยในกลุ่มเราได้อย่างเงี้ย ก็มีคนสนใจแล้วก็เรา แล้วผมก็เองที่มาที่หลังจากพี่แสงก็มาร่วมเข้ากลุ่มออมทรัพย์เรามาคุยกันในชุมชนมาคุยมาคุยกันที่โบสถ์เนาะเราจะตั้งกลุ่มใหญ่ให้เป็นสมาชิกอย่างน้อยก็ สี่ห้าสิบ คนอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ขยับขยายไปว่าเออจากเงินยี่สิบบาทเนี้ยต่ออาทิตย์ เรากลายเป็นว่าเป็นหนึ่งร้อยได้ไหมต่อหนึ่งเดือน เราจะเสียเวลาแค่เดือนละหนึ่งครั้งแบบนี้หนึ่งเดือนละหนึ่งครั้งแล้วก็เราคิดว่าหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งหุ้นนะครับเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ออมไปออมไปออมมาเนาะแล้วก็เพดานสูงสุดของเราที่ออมก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทเนาะก็ตามศักยภาพของคนที่ออมนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็การออมก็ ตอนนี้ก็ออมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มีทั้งเอ่อ ดอกเบี้ยที่เราได้แล้วก็มีผลประโยชน์อะไรต่างๆ ก็มากมายนะครับเนาะดอกเบี้ยที่เราได้นี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะช่วยเนาะในกลุ่มนะครับเราไม่ได้เน้นว่าต้องสูงต้อง ปล่อยดอกให้แพงๆเนาะเราก็ปล่อยคือหนึ่งเราเน้นช่วยเหลือในกลุ่มชุมชนนะครับเนาะเพื่อที่จะ พี่น้องเราไม่ต้องไปเอา ดอกเบี้ยที่มันสูงหรือกู้ที่สูงนะครับเนาะอันนี้ก็ให้เห็นได้ชัดเจนว่า ในกลุ่มเรามีเป้าหมายแบบนี้แล้วก็ การช่วยเหลือต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ เงินสงเคราะห์นะครับเนาะเงินสงเคราะห์นี้เราก็มีตั้งเนาะตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วว่าทำไมเราต้องมีควบคู่กับเงินออม เพราะว่าถ้าเราไม่มีถ้าเรามีแต่เงินออม แต่เราไม่มีเงินสงเคราะห์ถ้าสมมติว่าถ้าเราต้องการใช้ เครื่องมือในการทำเอกสาร หรือเครื่องมือในการใช้ปากกาหรืออะไรต่างๆต้องซื้อ เราจะเองเอาเงินต้นมันก็เป็นสิ่งที่มันลำบากเนาะในการที่เราจะควักเงินเงินเงินที่เราออมมันไม่ดีนะครับเนาะก็เลยว่าเราต้องมีเงินสงเคราะห์มาเสริม แล้วก็มาช่วยในการที่ซื้ออะไรที่มันขาดแคลนในสิ่งที่เราต้องใช้ในการออมแบบนี้นะครับ ก็ หลังจากนั้นเราก็เเห็นว่ามันมันควรที่จะต้องมีแล้วก็หักหัวละห้าบาทเนาะแบบนี้นะครับ ตามสมาชิกมีกี่คนแล้วก็หักไปทุกเดือนเราจะต้องมาจ่ายเป็นค่า สงเคราะห์เนาะ สงเคราะห์นี้เราก็จะช่วยอะไรบ้างนะครับเนาะก็เรามีหนึ่งถ้าสมมติไม่สบายเนาะไปโรงพยาบาลนะครับเนาะขั้นต่ำเราก็ช่วย ในหนึ่งปีเนาะในหนึ่งครั้งเราก็ช่วยสามร้อยบาทนะครับเนาะแบบนี้อันนี้เป็นเป็นการ ที่ให้ในกลุ่มว่าเราก็มีการใส่ใจแล้วก็เงินสงเคราะห์นี้ เราก็รวมรวมเนาะในแต่ละเดือนใครที่ไม่สบายไปโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลเนาะเราก็ให้ค่าเสียเวลาเป็นเป็นต้นไปแบบนี้นะครับเนาะอันนี้ก็สิ่งที่เราทำณปัจจุบันนี้จนถึงตอนนี้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ส่วน ถ้าสมมติว่าในกลุ่มสมาชิกมีท่านไหนที่ป่วยหรือเสียชีวิตเราก็จะมีช่วยเหลือในกลุ่มนี้ประมาณห้าร้อยบาทนี้ตามจำนวนเงินที่เราออมนะครับเนาะก็ เราก็ช่วยแบบนี้สิ่งที่สำคัญก็เงินในสงเคราะห์ทุกอย่างนี้มันก็ช่วยในกลุ่มของเราทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำสมุดเอกสารการออมใหม่เพิ่มขึ้นตามจำนวนสมาชิกหรือซื้อเครื่องปริ้นที่ผมซื้อเนาะที่ใช้ในในกลุ่มของกลุ่มของเรานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอซื้อหมึกอะไรต่างๆเนาะเครื่องปริ้นอะไรต่างๆนี่ก็เป็นประโยชน์นะอนาคตเราอาจจะซื้อโน้ตบุ๊กหรืออะไรที่เป็นประโยชน์ในชุมชนเนาะอันนี้นะครับเนาะแต่ว่าที่ผ่านมาเนาะอย่างอันนี้คือเราพูดถึงเกี่ยวกับ เงินสงเคราะห์นะครับเงินเงินออมหรือเงินออมที่สมาชิกเราออมก็ ก็ พอประมาณเยอะพอประมาณนะครับเนาะในสิ่งที่ผ่านมาเราก็สามารถใช้ประโยชน์ เงินออมนี้เราตั้งเราคุยในกลุ่มไว้ว่าถ้าสมมติว่าถ้าพี่น้องเราในในพื้นที่ต้องการให้ซื้ออะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อน เราก็ตกลงกัน โครงการ ยู เอส ดี พี ก็สนับสนุนเนาะไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ้านห้วยทรายขาวก็หลายอย่างนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมเรื่องอาชีพนะครับเนาะเกี่ยวกับ การเลี้ยงหมูเนาะโดยสนับสนุนแม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์นะครับเนาะเพื่อที่จะประกอบอาชีพแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเนาะอันนี้ก็เราก็เห็นได้ชัดเจนว่าโครงการ ยู เอส ดี พี ได้สนับสนุนนะครับเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสร้างห้องน้ำเนาะที่ผ่านมานะครับเนาะอดีตเนาะสร้างห้องน้ำให้กับชุมชนเราจะเป็นคน ออกส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ทางศูนย์ก็ออกช่วยส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อสแลนเนาะสแลนกั้นอะไรต่างๆนี้เราก็เห็นว่าทาง ยู เอส ดี พี ก็สนับสนุนนะครับเนาะอันนี้เป็นการล้อมอะไรไม่ว่าจะเป็นการทำแปลงผักสวนครัว ที่ปลอดสารอะไรต่างๆนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อ การลดลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราด้วยเนาะอันนี้ก็ สิ่งที่เราเห็นว่าอันนี้คือโครงการเนาะ ยู เอส ดี พี ได้สนับสนุนโครงการก็มีสิ่งที่ดีดีๆมากมายให้กับ ครอบครัวหรือว่าในชุมชนในพื้นที่พี่น้องดาราอั้งนะครับเนาะโดยเฉพาะพื้นที่พื้นที่พี่น้องดาราอั้ง ทาง ยู เอส ดี พี ก็ทำงานมาสิบกว่าปีเนาะเป็นสิ่งที่อิ่มและก็เป็นสิ่งที่เห็นผลประจักษ์ว่าดีเยี่ยมนะครับเนาะก็อันนี้ก็เรา เห็นว่าเราต้องขอบคุณเนาะทางฝ่ายผู้อำนวยการเนาะแล้วก็ ฝ่ายทีมงานแล้วก็ฝ่ายส่งเสริมอะไรต่างๆเหล่านี้ผมเองก็ในฐานะผู้นำชุมชนห้วยสาขาวก็เห็นประจักษ์ว่าเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับเนาะก็สิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนเราเป็นอย่างมากเลยนะครับเนาะในการที่จะ ดำรงชีวิตในการประกอบอาชีพอะไรต่างๆเหล่านี้และการเสริมในการ ทำอะไรต่างๆเนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งที่เรา ได้ใช้ชีวิตประจำวันที่ถูกต้องนะครับเนาะอันนี้ก็ขอพูดแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ